ขอถวายความเคารพไปยังพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการในเขตปกครองเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร วันนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการจัดทอดผ้าป่า เพื่อสมทบทุน ในโครงการ ทุนเล่าเรียนหลวง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ทรง ก่อตั้งทุนไว้เพื่อส่งเสริม การศึกษาของพระภิกษุสามเณร ในวันนี้มีการทอดผ้าป่า สำหรับกรุงเทพมหานครที่วัดมหาธาตุ กรุงเทพมหานครโดยมี พระเดชพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จ พระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธาน รับการทอดผ้าป่า แต่สิ่งที่ผมในฐานะเป็นเจ้าคณะเขตดุสิตต้องขอกราบขอบพระเดชพระคุณ เจ้าคณะพระสังฆาธิการเจ้าอาวาสทุกรูปทั้งสิบสี่วัด ที่ได้บริจาคปัจจัย ร่วมการทอดพระป่าในครั้งนี้ สถานการณ์โรคโควิด เป็นสถานการณ์ที่ เจ้าอาวาสทุกวัดในเขตดุสิต ต้องรับผิดชอบ ดูแลประชาชน กิจนิมนต์ทั้งหลายก็ไม่ค่อยมี นี่เป็นเรื่องที่เห็นใจกัน เพราะฉะนั้นเมื่อมีหนังสือออกไปตามที่ ได้แจ้งไปแล้วนั้นก็รวบรวมปัจจัยได้ ตามจำนวนเงินที่ ท่านพระครูประสวัฒนเนตรคุณได้ ขึ้นตัวเลขนี้ และด้วยความเป็นห่วงว่า ปัจจัยจะไม่พอผมจึง เจริญเจริญพรไปยังคุณดวงพรจาตุรสมี ท่านก็ทำบุญร่วมมาอีกหนึ่งแสนบาท เพราะฉะนั้นเมื่องานเสร็จแล้ว ต้องขอกราบขอบพระเดชคุณทุกรูปขอบพระคุณทุกรูป ที่ได้ร่วมกัน อีกประการหนึ่งก็เป็นหมายความว่า เราทำงานร่วมกันเจ้าคณะเขตก็เป็นผู้รับผิดชอบ แต่วันนี้ผมไม่ได้ไปถวายด้วยตนเองในพิธีทอดผ้าป่าเพราะเหตุว่า ติดบันทึกรายการโทรทัศน์ธรรมรสธรรมรัฐ ใช้เวลามากในภาคบ่าย จึงมอบหมายให้พระครูสุวัฒนดิลคุณ เป็นผู้แทนของเขต คณะสงฆ์เขตดุสิตไป นำไปถวาย แล้วก็มากน้อย ไม่ต้องน้อยใจกัน ถ้าเราเกิดความน้อยใจกันน้อยเนื้อต่ำใจ เออผมก็เสียใจนะฮะ ผมก็เสียใจ เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ เป็นความรับผิดชอบของเจ้าคณะเขตต่อคณะสงฆ์ แล้วก็ถ้า มีอะไรที่จะ ให้เจ้าคณะเขตได้ช่วยเหลือได้ตามกำลังความสามารถเหมือนเหตุการณ์ที่ผ่านๆมาแล้ว ก็ขอโปรดนาว่ายินดีช่วยเหลือ อีกประการหนึ่งก็ คณะสงฆ์เขตดุสิต เป็นวัดที่อยู่ในชุมชนเก่าแก่ มีที่จำกัดขยายวัดไม่ได้ ไม่ใช่เขตเศรษฐกิจ คณะสงฆ์เขตดุสิตของเราอยู่ด้วยความผาสุก เพราะว่า แต่ละรูปนั้นก็มี ศีลาจารวัตรดีงามทุกรูป ไม่มีอะไรดังพอจะเป็นเหตุมัวหมองให้เกิดเรื่องราว แล้วก็ขอให้ตรวจสอบพระที่อยู่อาศัย ศิษย์วัดต่างๆ แต่เท่าที่ผ่านมาตั้งแต่ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะเขต ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย จำไม่ได้ ห้าหกปีแล้วนะฮะ ก็ประมาณห้าหกปีแล้วล่ะครับ ผมก็สบายใจและดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ผมพูดตามความจริงเขาพูดทุกที่แหละ ถ้าขาเขตดุสิตเอ่อทำอะไรบ้างผมไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าเจ้าอาวาสทุกวัดท่านมี ศีลจารวัตรดีงามมีความสามารถมีขนบธรรมเนียมประจำวัด แล้วบางวัดก็เป็นวัดเก่าแก่ก็มีขนบธรรมเนียมประจำ วัดนั้นๆอยู่ เพียงแต่ เข้าไปส่งเสริมเท่านั้นเอง ไม่ไม่มีอะไรที่เขตดุสิตจะต้อง เอ่อเกิดปัญหา เรื่องนี้ต้องขอขอบพระเดชพระคุณทุกรูป ที่ได้ปกครองดูแลวัดโดยฉะนั้นแล้ว เออมันก็กลายเป็นปัญหาภาระของเจ้าคณะเขต แล้วก็ช่วย ส่งข่าวไปยังภิกษุสามเณรและผู้อยู่อาศัยในวัดใกล้วัดด้วยว่า ผม เอ่อ ขอบพระคุณขอบใจอนุโมทนาทุกคน ที่ได้ดูแลวัดของตนของตนถ้ามีอะไร นะครับ ถ้าส่งข่าวนี้ไปยังกรรมการหมู่บ้านหรือประธานหมู่บ้าน บอกด้วยว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยขอให้ปรึกษากันภายในก่อน อย่ามือไวนัก อย่าให้ข่าวเล็ดลอดออกไป ปัญหาต้องเกิดขึ้นทุกวันครับ ทุกอย่างก็มีปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเราหิวข้าวก็เป็นปัญหา ถ้ามีปัญหาอะไรที่ เกิดขึ้นในเขต กรุณา คุยกันอย่างสันติภาพ ค่อยๆพูดค่อยจากัน มีอะไรจะให้ผมลงไป ช่วยเหลือดูแลหรือไกลเกลี่ย ไม่ต้องถึงฆราวาสมาไกลเกลี่ยแบบที่เขามาตั้งกันแล้ว ถ้าถึงหูฆราวาสแล้ว เละเทะหมดครับ พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า เอ่อเหมือนการใช้โอวาทที่ บิดาของนางวิสาขาได้ให้โอวาทมาว่าไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า เกิดเรื่องอะไรในวัดอย่าไปโพลธนา แล้วก็ถ้ารูปใดไปโพลธนา หรือสงสัยมีข้อข้องใจ แล้วก็ ใช้นิ้วจิ้ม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 ไป ก็ถือว่าเป็นการทำลายคณะสงฆ์เขตดุสิต คณะสงฆ์ทั้งหมด ก็จะต้องสอบสวนกัน ถ้าเป็นข่าวแล้วก็เป็นว่าต้องคุยกันหนักหนาทีเดียว แล้วก็อย่างที่ทราบว่า เมื่อคุยกันหนักหนาแล้วไม่รู้เรื่องก็ต้องจัดการกันไป แล้วผมก็ มีอะไรผมก็จะปรึกษานักกฎหมายไม่ใช่ทนายความเละๆเทะๆนะครับ อดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาศาลอุทธรณ์ศาลแพ่ง เพราะฉะนั้น ถ้า มีอะไรเล็ดลอดออกไปบอกพระเณรด้วยนะครับว่า เป็นการชูงวงเข้าตระกูลก็หมายความว่า ไปโพธนา ความเสียหายซึ่งตัวผู้โพธนาเอง นั่นแหละเป็นผู้ที่สร้างความเสียหาย มีอะไรก็มาคุยกันภายในก่อน ติดต่อท่านเจ้าอาวาสหรือเจ้าคณะแขวงทั้งสองแขวงซึ่งท่านก็ทรง ศีลทรงธรรมอยู่แล้วผมเชื่อ ว่าเจ้าคณะแขวง ทั้งแขวงดุสิตแขวงถนนนครชัยศรีรวมทั้ง หลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะเขต วัดประสาทบุญญาวาส ทุกรูปมีความเชี่ยวชาญ ตั้งอยู่ในเมตตาธรรมทางนั้น และมีประสบการณ์ จากงานบริหารทั้งหมด ดังนั้นจึงขอ ให้ส่งข่าวไปยังพระสงฆ์สามเณร และก็ ประธานหมู่บ้านชุมชนใกล้วัดว่ามีอะไรมาคุยกัน คุยกันเงียบๆ แล้วแก้ไขแก้ไขแก้เงียบๆไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้ ทุกอย่างแก้ไขได้ ปัญหาต้องการมืออาชีพต้องการปัญญาต้องการที่ปรึกษาทางนั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องขอ ฝากเรื่องนี้แถมท้ายเอาไว้ด้วยก็ขอกราบขอบพระคุณทุกรูปนะครับ ที่ได้ร่วมงานกันครั้งนี้